แจ่วโบราณค่ะ แบบนี้เป็นแบบตอน จะมีแบบตอนกับแบบบ่ตอนแบบสุกกับแบบเป็นตอนปลาแดก อืม อืม เข้ากันดีดี ส้มผัก ส้มผักหนังงัวทำเอง แจ่วค่ะ กระปุกละเก้าสิบเก้าบาท สามกระปุกขึ้นไป สามกระปุก ค่าส่งกระปุกละบาท สี่กระปุกส่งฟรีค่ะ ค่ะก็ได้ สิเอาแบบมีตอนหรือแบบบ่มีตอนแบบสุกหมดเลยบ่มีตอนก็ได้จ้ะ อืม สีกปลาแดกนะ ใส่เตาถ่านเด้อค่ะบ่ได้ใส่เตาแก๊สคั่ว ใส่เตาถ่านย่างเตาถ่านเผา อืม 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 คั้นเองคือแซ่บ ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ แต่ก็ฝึก ฝึกเอา ทีแรกก็ไม่อร่อย คั้นไม่เป็น คั้นไปคั้นมา ไปเบิ่งใน YouTube แหน่ ไปเบิ่งรู้สูตรแหน่ค่ะ เอ้อ เอาให้ครูโรงเรียนซิมแซ่บเพิ่นว่า อืม ดีใจว่าซั่น จะได้คั้นเอง อืม คั้นเองก็ดีเดะ ก็มือเราเองเนาะ คั้นเองเนาะ มันก็รู้สึกโอเคอะนะ อร่อย หอมกับกะหล่ำวันนี้อยากกินแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นหนัง สมหนัง อืม เป็นก๊อดๆเดียว บางคนก็ใส่หนังหมู หนังหมอ จ้ำแจ่ว ผู้ว่ามักปลาร้าเป็นต่อนเป็นปลาร้าปลากระดีด้วยค่ะ ทางเราก็มีขนมจีนแห้งค่ะขายน้ำปลาร้าค่ะ สูตรเขาเองค่ะต้มเองด้วยค่ะกระเทียมโทนดอง กินแซ่บแบบนัวๆหน่อไม้ดองสูตรคุณแม่ค่ะ ทำเองค่ะทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปอกมาใหม่มากผุดละค่ะ ว่ามีสารกันยังใดๆ ยำก๊อดๆดี ส้มผักก็แซ่บดี อืม กับแกมย่างอยู่ ถ้าหนาเดี๋ยวหาตีนมาลองเบิ่ง เป็นส้มตีน ส้มตีนงัวเนาะ ส้ม หนังหมูเอ็นหมูน่ะ ลองเบิ่งค่ะ ไปซื้อเขาบัดส่ง ขนส่งมา มันเปรี้ยวเกินไป เอา ไฟดับแหม อืม คือสิบังคับให้เซาแล้วล่ะค่ะ โอ้ย กำลังแซ่บเนาะ เนาะ เบื่อเลยบัดนี้ อืม ชีวิต ฝนบ่ตกเนี่ย ฟ้าไม่ร้อง ไฟดับอืม บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ